แบตเตอรี่ก็ 8,200 บาทนะครับ รวมส่งแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้นึ่งข้าวเหนียวนะครับ นึ่งใส่ซึง โดยมีผ้าขาวบางรองอยู่นะครับ อันนี้ตู้เย็นนะครับ ก็ใช้ได้ปกติ นี่น้ำแข็ง น้ำแข็งแล้วก็หวานเย็น นี่หวานเย็น ปิดแล้วทำไว้ นี่เย็น อันนี้เป็นตู้เย็นเก่านะครับ ที่ฝาปิดช่องฟิตไม่มี นี่ ไหนเย็น นี่ของนะครับ หมูเตรียมสต็อกนะครับ สต็อกนี้กินเป็นเดือนเลย นี่ อันนี้ของเรานะครับ อยู่ห่างตัวอำเภอประมาณ 50 กิโลนะครับ ไกลมาก แล้วก็ห่างหมู่บ้านประมาณ 7 กิโลนะครับ ไฟฟ้าไม่มี เราก็ใช้ตู้เย็นได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นหม้อที่ตามสเปคเขาบอกไว้ 400 ถึง 800 วัตต์นะครับ นึ่งข้าวเหนียวนะครับ ตัวนี้นึ่งข้าวเหนียว ก็จะสุกแล้ว พัดลมสบาย ถึงเช้าสบายเลยนะครับ นึ่งข้าวเหนียวสบาย ไม่ต้องใช้แก๊สให้เปลืองนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาดูตัวอัปเกรดนะครับ โซลาร์เซลล์ตัวอัปเกรด ซึ่งเราอัปเกรดขึ้นมาเราอยากจะใช้ตู้เย็นนะครับ จริงๆก็ใช้ตู้เย็นใช้นึ่งข้าวเหนียวนะครับ หรือหุงข้าวเจ้าก็ได้นะครับ พัดลมก็ได้สบาย กาน้ำร้อนก็ได้นะครับ ชุดนี้เป็น 24 โวลต์ 200 แอมป์ ชุดนี้เราใช้ Active Balance 5 แอมป์ตัวเดียวนะครับ เราจะไม่ใช้ BMS นะครับ นี่เสียงพัดลมอินเวอร์เตอร์นะครับ ของ CJ 3,600 วัตต์ ตัวนี้ก็เป็น charger นะครับของ PowerMR 60 แอมป์นะครับ แล้วก็ใช้เบรกเกอร์ 2 ตัว จากแผง 1 ตัว แล้วก็จาก charger ลงแบตนะครับ พัดลมเขาก็จะดังอย่างนี้ตลอดนะครับ ใครแนะนำใครจะใช้นะครับ ให้เอาไว้นอกบ้านจะดีนะครับ ว่าจะไม่เป็นการรบกวน แล้วก็เซิร์ชกันฟ้าเรายังไม่ใส่นะครับ เพราะว่างบประมาณหมดพอดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็เลยหน้าฝนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอได้เงินสักหน่อยนะครับ เราก็จะสั่งมาติดเพิ่มนะครับ ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ 139 วัตต์นะครับ มาที่ 4.9 แอมป์ เพราะว่าแบตใกล้จะเต็มแล้วครับ 27.6 โวลต์ จริงๆถ้าช่วง ชาร์จ peak ๆนะครับ ก็จะประมาณ 18-19 แอมป์เลยนะครับ สำหรับราคานะครับก็จะมา บอกคร่าวๆให้เพื่อนๆได้รู้นะครับ แบตเตอรี่ก็ 8,200 บาทนะครับ รวมส่งแล้วนะครับ แล้วก็ Active Balance ก็ 600 กว่าบาท Inverter ก็ 2,100 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ charger ก็ 1,600 บาท สำหรับ เบรกเกอร์ก็ 2 ตัวก็ไม่แพงนะครับ100 กว่าบาทเอง แล้วก็แผง ซื้อมา 1 แผงนะครับ จริงๆใช้ 2 แผงตอนนี้ เพราะว่าแผงเก่าเราซื้อมาแค่ 1 แผงนะครับ 550 วัตต์ ก็ประมาณ 2,200 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ จาก Lazada นะครับ สำหรับ charger ตัวนี้นะครับ ตอนแรกก็ใช้ยากมากนะครับ เพราะว่าของผมมีตั้งค่าถึง D05 นะครับ ของเพื่อนๆตั้งค่า เป็น D04 นะครับ เพราะว่าผมไปดูจาก YouTube หลายๆเจ้านะครับ ส่วนมากจะเป็น D04 แต่ของผมเป็น D05 ผมก็เลยงงมากนะครับ ตั้งค่าไม่ได้ทั้ง แปลภาษาดูจากคู่มือทั้งดู YouTube ของเพื่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาตั้งให้ดูนะครับว่า D05 ของผมมันมีโหมดอะไรบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ